สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับไม่ว่าจะมาจาก Facebook YouTube หรือว่าช่องทางอื่น นะฮะตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเอกเบต้า Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการทำน้ำเขียวนะฮะเพื่อที่จะเพาะเลี้ยงตัวไรแดงนะครับไว้ใช้เป็นอาหารสำหรับสัตว์ น้ำขนาดเล็กนะครับพวกลูกปลาต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆตั้งแต่ ขั้นแรกเลยนะฮะตั้งแต่การ ขยายน้ำเขียวนะครับจากน้ำเขียวที่เรามีปริมาณ ไม่มากนะครับอาจจะมีประมาณลิตร2ลิตรนะครับขยายให้มีน้ำเขียวปริมาณเยอะขึ้นนะครับจนไปถึงการเอาน้ำเขียวที่เราเพาะได้เนี่ยนะที่เราขยายได้เนี่ยนะครับมาใช้ ในการเพาะเลี้ยงไรแดง นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ สูตรในการทำอาหาร นะครับหรือว่าทำเป็นปุ๋ยนะครับสำหรับเพาะเลี้ยงตัว น้ำเขียวก่อนนะครับ ทีนี้ต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าไอ้คำว่าน้ำเขียวที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็น สาหร่ายนะครับขนาดเล็กชนิดหนึ่งนะครับหรือว่าแพลงก์ตอนพืชชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสาหร่ายคลอเรลล่า นะครับซึ่งเอาไว้ใช้นะครับเพาะเลี้ยงตัวไรแดงนะครับทีนี้นะครับ ส่วนผสมในการ นะครับทำอาหารสำหรับตัวเพาะเลี้ยงน้ำเขียวหรือว่าสาหร่ายคลอเรลล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับในการทำสารอาหารนะครับเพื่อที่จะใช้เพาะเลี้ยงน้ำเขียวนะครับหรือว่าสาหร่ายคลอเรลล่า นะฮะแล้วก็ในสูตรนี้เนี่ยนะครับจะ ใช้เป็นอาหารของไรแดงในอนาคตด้วย นะครับ เดี๋ยวมาดู สารอาหารที่เราจะใช้กันก่อนนะฮะ หลักๆก็จะมีปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15 หรือว่า16 16 16 ก็ได้นะครับอามิหรือว่า กากผงชูรสนะครับ อันนี้ที่ผมใช้จะเป็นปลาป่นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอาหารไก่ นะฮะ แล้วก็ภาชนะนะครับเพื่อนมีภาชนะที่เอาไว้ใช้หมักพวก สารอาหารพวกนี้นะครับ ภาชนะที่ไว้ใส่แล้วก็มี ผ้าขาวบางหรือว่าพวกเศษ ผ้าเศษอะไรเก่าๆก็ได้นะครับเอาไว้ใช้ในการกรอง พวกกากนะครับของสารอาหารพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูตรตัวนี้เรา ทำยังไงบ้างนะฮะ หลักๆเลยนะครับสูตรตัวนี้เนี่ยนะครับจะใช้กับ น้ำนะครับ20 ลิตร นะครับแล้วก็น้ำเขียวประมาณ 1-2 ลิตรนะครับเพื่อที่ใช้ในการขยายตัวน้ำเขียวให้มีขนาดให้มีปริมาณ เยอะขึ้นนะครับจาก2ลิตรเป็น20 ลิตรนะครับ หลักๆนะครับที่ผมใช้นะครับก็คือปุ๋ยยูเรียตัวนี้นะครับ 4600 นะครับก็ใช้1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไป นะครับ สูตรมันแล้วแต่สูตรนะครับแล้วแต่คนจะใช้นะครับเราเลือกสามารถเลือกใช้ได้สูตรพวกนี้มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเราเลือกใช้ถูกต้อง แล้วก็ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ปลาป่นนะครับปลาป่น ผมใช้2ช้อนนะ1 2 2ช้อนโต๊ะนะครับ อาหารไก่ก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน 1 2นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นอามิอามิ ก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน1 2นะครับ สารอาหารการทำสารอาหารก็แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆก็นะครับ หมักสารอาหารพวกนี้ไว้1คืน นะครับ1คืนแล้วก็สามารถที่จะบีบแล้วก็เอากากพวกนี้ทิ้งเราจะเอาแต่น้ำนะครับส่วนน้ำไปใช้กันนะครับก็ไปใส่ใน น้ำเขียวที่เราเอาไว้ใช้ ขยาย นะครับ โอเคนะครับทีนี้อธิบายนิดนึงนะครับว่า ส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ยนะครับมัน มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับ หลักๆเดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะตามความเข้าใจของผมนะครับ หลักๆก็คือในส่วน3ตัวนี้นะครับซึ่งจะมี ปุ๋ยสูตรเสมอยูเรียนะครับแล้วก็อามิอามิเนี่ยนะครับ3ตัวนี้จะเป็นสารอาหารเอาไว้เลี้ยง สาหร่ายคลอเรลล่าหรือว่าน้ำเขียวนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็น ปุ๋ยนะครับของพืชนะฮะ น้ำเขียวหรือว่าสาหร่ายคลอเรลล่าก็เป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมนะครับเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวนะครับ NPK นะครับ ที่ต้องใช้นะครับอามิอามิก็จะมี ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสอยู่นะครับก็เอาไว้ใช้เป็นสารอาหารสำหรับพืชได้นะครับ ส่วน ชุดนี้นะครับปลาป่นกับอาหารไก่เนี่ยนะครับ มันก็จะไว้ เมื่อหมักไว้ 5-6 วันแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดพวกแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์ขนาดเล็กนะครับซึ่งพวกไรแดงก็เอาไว้ ใช้ในการกินเป็นอาหารอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากจะกินสาหร่ายคลอเรลล่าแล้วก็จะกินพวก จุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียที่เราหมักไว้ในน้ำเขียวที่เราทำด้วยนะครับ โอเค สูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าถ้าจะทำปริมาณเยอะขึ้นก็ คูณไปนะครับ ทำถ้าสมมติเอาไปทำ100 ลิตรใช่ไหม100 ลิตรที่ เพื่อนๆก็คูณ5ไปนะครับสูตรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่การปรับแต่งให้เหมาะสมกับ การใช้งานของเพื่อนๆนะครับการผสมสูตรก็มีประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวช่วงถัดไปไปดูว่าการใช้นะครับแล้วก็การเพาะตัวไรแดงจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเค ช่วงผสมสูตรก็มีประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ เขาเรียกว่าการขยายนะครับขยายน้ำเขียวจากปริมาณน้อยๆเนี่ยนะครับให้มีปริมาณเยอะขึ้น นะครับ อย่างสมมุติเรามีน้ำเขียวนะครับที่ จะต้องไปขอจากกรมประมงหรือว่าซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับเขาอาจจะให้มาปริมาณไม่เยอะมาก นะครับอาจจะให้มาสักประมาณ1ลิตรนะครับเราต้องเอามาขยายน้ำเขียวให้มันมีปริมาณมากขึ้นนะครับอย่างตัวอย่าง ผมจะใช้ถังประมาณ20ลิตรนะครับตัวนี้ถังสี20ลิตรประมาณ20ลิตรนะมัน19อ่ะ18 19ลิตรแต่ว่าตีซะ20นะครับเอามาขยายจากน้ำเขียวประมาณ1ลิตรหรือ2ลิตรเนี่ยนะครับ เอามาขยายนะครับวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ขั้นแรกก็ต้องหาอุปกรณ์ก่อนก็คือถังนะครับหรือว่าเป็นกระมังก็ได้นะครับกระมังที่เขาขายตามร้าน20บาทนะครับ ทีนี้นะครับ ผมอยู่กรุงเทพน้ำบาดาลไม่มีเราใช้น้ำ ประปาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำประปา แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับแล้วก็ใส่ น้ำประปาเข้าไปนะครับให้เกือบเต็มนะครับเกือบเต็มถัง ตัวนี้จะเป็น หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับที่ผมทำไว้นะฮะ เดี๋ยว ถังประมาณ20ลิตรเนี่ยนะครับอาจจะใช้สักประมาณ ลิตรหรือ2ลิตรแล้วแต่นะครับถ้าเราใส่เยอะนะครับมันก็จะเป็นน้ำเขียวเร็ว นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบลิตรนะ เดี๋ยวรอน้ำเต็มแป๊บนึงครับ อยู่กรุงเทพก็ใช้น้ำประปาได้เลยนะครับ ในการทำน้ำเขียวนะแต่ว่าถ้าเอาน้ำเขียวไปเลี้ยงไรแดงเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องพักน้ำไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีตัวคลอรีนอยู่นะครับมันอาจจะไปทำร้ายตัว ลูกไรได้นะครับเวลาเราใช้งาน เวลาเราเอาลูกไรลง โอเคนี่น้ำก็เกือบเต็มแล้วนะครับผมหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปิดน้ำก่อน ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมน้ำนะครับเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาก็นะครับ ใช้น้ำเขียว นะครับที่เรามี ผมใส่ประมาณ2ขันนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นะครับ เราจะใช้ในการเป็น อาหารนะฮะสำหรับตัวน้ำเขียวนะครับ พวกสารอาหารหรือว่า สูตรต่างๆก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้พวก ลำนะครับ ข้าวไก่อ่อนนะฮะ หรือไม่ก็ อะไรอะปลาป่น นะครับ มี ปุ๋ยนะครับยูเรียนะครับ 4600 นะครับปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 นะครับใส่เข้าไปตามสูตรที่เขามีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคอันนี้ผม ใส่ในเสื้อนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่นะครับ ตัว อาหารของน้ำเขียวนะครับลงไป แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ทำนะครับ น้ำเขียวเพื่อที่จะขยายนะครับในส่วนของตัวน้ำเขียวที่เราซื้อมานะครับในปริมาณที่น้อยๆนะครับขยายให้มันมีปริมาณมากขึ้น ทีนี้นะครับเราก็เอานะครับน้ำเขียวชุดนี้นะครับ ไปตากแดด นะครับเพราะว่าสาหร่ายคลอเรลล่าเนี่ยนะมันต้องสังเคราะห์แสงแล้วก็กินอาหารจากสารอาหารที่เราผสมลงไปด้วยนะ ก็หาตากแดดให้ แค่นี้เองนะครับสำหรับการ ขยายน้ำเขียวจากปริมาณน้อยๆนะครับให้มีปริมาณมากขึ้น นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนการนำน้ำเขียวที่เราขยายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มาใช้งานกัน